ปืนปากกาเป็นหลักนะครับในการทำร้ายร่างกายในการก่อเหตุกันนะครับและอาวุธมีดเป็นตัวรอง
อื ม ค่ะ อืม
ซึ่งทางฝ่ายป้องกันปราบปรามนี้ก็ได้ดำเนินการตั้งด่านสกัด ในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี้ก็
ค่ะ
น้อยลงแล้วครับลดลงเลย
ลดลง และเราก็เชื่อว่าในอนาคตก็จะลดลงมากกว่านี้จนแทบจะเป็นศูนย์เลย
ครับ ครับ
นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาที่หลายๆที่พบเจอและที่สน.แห่งนี้ก็พบเจอเหมือนกันก็คือในเรื่องของปัญหายาเสพติด
ขึ้นชื่อเรื่องหนึ่งของในเขตพื้นที่หนองจอกก็คือเรื่องของพืชกระท่อมซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาจะนำมาต้มผสมกับ น้ำหวาน
อืม
เพื่อดื่มให้มีรสชาติ
ค่ะให้กระชุ่มกระชวย
<laughs> กระชุ่มกระชวย
<laughs>
และก็จะออกไปก่อเหตุกันนโยบายของรัฐบาลที่ให้มา ก็คือเรื่องของ ในการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดโดยใช้มัสยิดสีขาว
อืม
สรรพกำลังทั้งหมดทั้งฝ่ายป้องกันปราบปรามทั้งฝ่ายสืบสวนได้เข้าไป ขอความร่วมมือจาก ประธานชุมชนจากโต๊ะอิหมัมในมัสยิดนั้นๆนะครับ
อืม
ขอให้เขา สำรวจว่าในกลุ่ม ลูกบ้านของท่านมีใคร ติดยาเสพติดบ้าง
ค่ะ
มีใครค้ายาเสพติดบ้าง ในจำนวน20มัสยิด20ชุมชนที่เราเข้าไปดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
ผลปรากฏว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ เราได้ทำการสำรวจแล้วนี่เป็นมัสยิดสีขาวถึง 13 ชุมชน13มัสยิดนะครับในจำนวน 20ใช่ครับบางลงน้อยลง
อืม โอ้โห ประมาณ 80-90% เลย อ
ในการเสพื
ม
ผู้ค้าอาจจะ เหลือไม่มากในเขตพื้นที่
ค่ะ
อาจจะมีนอกพื้นที่บ้างซึ่งฝ่ายสืบสวนก็ได้ดำเนินการณจุดตรงนี้เนี่ย ได้ดำเนินการ ทุกวิถีทางอยู่เหมือนกันที่จะ ทำให้ยาเสพติดหมดไปซึ่ง
ค่ะ
ในเขตพื้นที่สน.หนองจอกของเราก็ถือว่าเบาบางลงได้เยอะครับ
ค่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความร่วมมือของภาคประชาชนนั่นเองที่จะต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะท่านรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามของสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกพันตำรวจโทพรเสถียรจอกทองมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะพี่กฤษเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปบุกตะลุยพูดคุยกับทางผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกค่ะจะพูดคุยกันเรื่องอะไรและจะทำให้คุณผู้ชมตื่นเต้นขนาดไหนห้ามพลาดค่ะ
เอาแล้วปัญหายาเสพติดที่นี่มีเยอะไหมฮะ
ยาติดเยอะครับเยอะมากๆมันมีปมด้อยเขาไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัว
ครับ ครับ
จากสังคม
ครับ
เอาแค่ให้ตำรวจจับกุมดำเนินคดีอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ครับ
เกียรติตำร
ครับกลับเข้าสู่รายการสน.ในดวงใจในช่วงสน.เปิดใจครับแล้ววันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจเอกสิทธิภาพใบประเสริฐ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกนะครับวันนี้เข้ามาในห้องทำงานของท่านเลยครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับท่านถามถึงประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สบายดีนะครับท่านครับ
ครับ
สบายดีนะครับวันนี้มีโอกาส ได้มาสน.หนองจอกนะครับที่ท่านเป็นผู้นำหน่วยตรงนี้นะครับเข้ามาบรรยากาศดีมากๆแล้วก็ได้รับความต้อนรับอย่างดีนะครับ ก่อนอื่น ขออนุญาตเรียนถามท่าน ประวัติสั้นๆนะครับของท่านว่าที่เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อไหร่อย่างไรนะครับจนถึงปัจจุบันที่มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับการในสถานีหนองจอกนี้ครับ
โอ้มันนานมากแล้วนะตั้งแต่ปีผมเข้า นักเรียนพลตำรวจเมื่อปี 2521 21 นะ
ครับ
จบมารับราชการก็ <coughs> ระหว่างนั้นก็ได้ศึกษาอบรม
ครับ
จบคุณวุฒิปริญญาตรีทางกฎหมายแล้วก็เข้าอบรมในตำรวจสัญญาบัตร
ครับ ครับ
เมื่อปี 2528
ครับ
ครับแต่งตั้งเป็นรองสารวัตร แผนกแผนบกจร
ครับ
แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นรองสวสทองหล่อ
ครับ
เป็นสารวัตรสืบสวนทองหล่อเป็นสารวัตรสืบสวน มีนบุรี
ครับ
เป็นรองผู้กำกับ สุนัขตำรวจ
ครับ
เป็นรองผู้กำกับป.อุดมสุข
อืมครับครับ
แล้วก็มาเป็นรองผู้กำกับจราจรสน.ทองหล่อแล้วก็ขึ้นผู้กำกับ
ครับ
สน.พระโขนง
อ๋อครับครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ตชด
ครับ
2 ปี
ครับ
ครับแล้วก็ย้ายกลับมาที่สน.คลองตันเป็นผู้กำกับคลองตัน
ครับ ครับ
2 ปี
ครับ
แล้วก็ เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ก็ย้ายมาอยู่ที่สน.หนองจอก
อ๋อครับก็เท่ากับว่าหมุนเวียนเปลี่ยนไปหน้างานหลากหลายนะครับก็ต้องถือว่า ก่อนจะมาเป็นผู้นำหน่วย ก็คงจะต้องผ่าน เขาเรียกว่าลักษณะของงานต่างๆเนี่ย
ทุกงานเลยครับ
รูปแบบหลายรูปแบบไปตชดก็เคยไปเหรอครับ
ตชด.ไปอยู่มาแล้ว
โอ้โหเป็นไงบ้างครับตชดอยู่ในแถบไหนฮะเหนือใต้หรือยังไงครับ
ผมไปทำงานอยู่กับทางตชด.เนี่ยส่งผมไปทำงานอยู่กับทางกองทัพไทย
ครับ
ทางกองทัพไทยก็จะ มอบงานด้านการข่าว
ครับ
มีหน้าที่เป็นนายตำรวจประสานระหว่างเหล่าทัพ
ครับ
ไปอยู่กับฝ่ายข่าวของกองทัพไทย
ปรัชญาในการทำงานของท่านเนี่ยนะครับว่าท่านมีปรัชญาอย่างไรในการที่จะทำงานแล้วก็มีการมอบนโยบายอย่างไรให้ผู้ใต้บังคับบัญชาในสน.หนองจอกบ้างครับ
ก็ถือตามนโยบายของท่านผบ.ตร.
ครับ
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 พัฒนาตน
ครับ
พัฒนาคน
ครับ
พัฒนางาน
ครับ
พัฒนาสถานที่
ครับ
เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน
ครับ ครับ
และยึดเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อฮะ
ที่นี่พื้นที่หนองจอกเนี่ยตำรวจที่นี่ดีอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเขาค่อนข้างจะพื้นฐานตำรวจหนองจอกเนี่ยจะดี
ครับ
มาก
ครับ
ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คือความเป็นอยู่ของตัวเขาเอง
ครับ
เขาไม่ต้องมีปัญหาครอบครัวหนึ่งตำรวจหนองจอก
ครับ
ส่วนมากแฟลตเนี่ยว่างเลยเขาจะมีบ้านของเขาเองเพราะเขาอยู่พื้นที่นี้
ครับ ครับ ครับ
ที่ถูกบ้านถูก เขาก็ซื้อกันไว้ผ่อนกันได้
ครับ
ราคาถูกๆมีครอบครัวมีเมียอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
เพราะนั้นความเป็นอยู่เขาจะดีเขาจะไม่เครียดกับ การครองชีพค่าครองชีพเขาก็จะมีแรงใจที่จะทำงานได้มากขึ้น
ครับครับ อ๋อครับเอ๊ะในพื้นที่ของสน.หนองจอกเนี่ย อาณาเขตอาณาบริเวณในการดูแลรับผิดชอบของท่านผู้กำกับเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
60.5 ตารางกิโลเมตร
ครับ ครับและประชากรที่มีอยู่
ประชากรที่มีอยู่เนี่ยประมาณ 80,000 ประชากรแฝงด้วยครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 160,000 ครับ
ครับ แสนกว่า ลูกน้อง แล้วก็ทีมงานในสนเนี่ยมีเท่าไหร่
ชั้นประทวนมีอยู่ 69 คน
ครับ
ดูแลประชากรแสนกว่านะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยชั้นประทวนนี่100 กว่า
ครับ
ตอนหลังเนี่ยพอเกษียณไปนะ ตำแหน่งเขาก็ตัดออกไม่เพิ่มเข้ามาแต่นายตำรวจเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
30
ครับ
ก็รวมตำรวจด้วยจำนวนด้วยก็99
พอไหมครับเนี่ยเอาตรงๆเลยเนี่ยพอไหม
ตรงๆเลยเมื่อเทียบกับสมัยก่อนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว20
ฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยตำรวจเรา100
ฮะ
กว่าคนเนี่ยประชากรมีอยู่
ฮะ
3-4 หมื่นคน
ครับ
นะฮะ
ครับ
กับปัจจุบันเนี่ยประชากรเพิ่มขึ้นเป็นแสนกว่าแต่ตำรวจเราลดลงเนี่ยเหลือไม่ถึง100เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นไปไม่ได้มัน
ครับ
ขัดต่อหลักความเป็นจริง
อย่างนี้เนี่ยต้องบอกไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ ของบ้านของเมืองบอกไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของท่านอ้าวแล้วอย่างนี้ท่าน แก้ปัญหายังไงอะ ในเมื่อตำรวจก็น้อยลงน้อยกว่าประชากรที่มันมีอยู่จริงในเวลานี้เนี่ยท่านใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเช่นอาจจะมีอสตรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมีไหมครับ
ใช่ถูกต้องฮะมีอสตรเราจะได้
ครับ
ชาวบ้าน
ครับ
ในย่านหนองจอกเนี่ยช่วยกันอสตรเรามี36นาย
ครับ 36นาย
เยอะเขาจะผลัดกันออก
ครับ ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ประมาณเกือบ20นาย
ออกตรวจด้วย
ออกตัวกับเราเขามีรถ
ออกตรวจร่วมเลยเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานเลย
ออกตัวร่วมเลย ครับตั้งด่านร่วมออกตัวร่วมจะได้ตัวนี้เยอะมาก
ครับ ครับเอาแล้วเรามีการจัดฝึกอบรมยังไง
เราก็มีฝึกอบรมที่นอกสถานที่ในสถานที่นะฮะทางยุทธวิธีตำรวจก็อบรมให้เขา
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับเอาแล้วบัตรในการแนะนำตัวจะทราบไหมว่ามันเป็นใครมี
ออกบัตรให้ฮะออกบัตร
เรามีด้วยโดยท่านผู้กำกับเป็นคนเซ็นเอง
มีออกบัตรมีเครื่องแบบให้
อ๋อเหรอฮะเอาแล้วสวัสดิการให้เขายังไง
พร้อม การเขาไม่ต้องการอะไรเพียงแต่ว่าก็ขอกำลังใจเวลาตรวจ
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีการปล่อยแถว
ครับ
ร่วมกับตำรวจ
ครับ
แล้วเราก็ดึกๆก็มีข้าวต้มกินกันบ้าง
ครับ
ก็จ้างแม่บ้านเนี่ยจะทำ
ก็เป็นลักษณะของประชาชนในเรื่องของจิตอาสาใช่ไหมครับเข้ามาช่วยงานในการดูแล
ครับจิตอาสา ครับ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้
ครับ
นะครับต้องถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีอย่างหนึ่ง
พอหรอก
เอ๊ะเท่าที่ผมรู้ พื้นที่ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่พิเศษกว่าที่อื่นๆมันมีความพิเศษยังไงบ้างไหมครับตรงนี้
เป็นมุสลิมสักเกือบ 80% 70-80% ครับ
เหรอครับ
พวก
อ๋อ
ใส่ อิญาบปิดเหลือแต่ลูกตาดำเลย
ปิดตาเลย เหรอฮะอ๋อก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวมุสลิมซะเยอะ
เขา เป็นพี่น้องชาวมุสลิมพื้นที่เดิมแล้วอพยพมาจากทางด้านพัฒนาการคลองตัน
ฮะ
มุสลิมที่นี่ฐานะดีเพราะนั้นปัญหาไม่ค่อยมี
ครับ อ๋อฮะฮะฮะอ๋อก็จะเป็นพี่น้องชาวมุสลิมซะส่วนหนึ่ง
เราจะมีพื้นที่อาบน้ำล้างตัวล้างเท้าก่อนละหมาดให้ด้านข้างโรงพัก
อืม ครับ
ข้างบนเรามีห้องละหมาดให้
ครับ แล้วเรามีไปมีกิจกรรมร่วมกับทางพี่น้องมุสลิมบ้างไหม
มี เกือบทุกวัน
ตัวท่านอ่ะตัวท่าน
อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยผมต้องไปวันหนึ่ง
เข้าไปร่วมกับพี่น้องเขาเนี่ยนะฮะ
เข้าไปมัสยิดไปชุมชนที่นี่ชุมชนก็เยอะ
ครับ ครับ ครับ
ชุมชนมีทั้งหมด38ชุมชน
ที่นี่นะฮะ
ครับ
อ๋อ
เยอะชุมชนมุสลิมก็เยอะ
ครับ
เราก็จะไปร่วมกิจกรรมคือมุสลิมเนี่ยประชากรส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ไว้ใจเจ้าที่ของรัฐ
ครับ ครับ
ดังนั้นเราต้องพยายามลุกเข้าไปให้เขาไว้ใจเราให้ได้ถ้าเขาไว้ใจเราเนี่ยจะ
ครับ ครับ
จะทำงานสะดวกมาก
เอ๊ะเอาแล้วก่อนที่ท่านอยู่ ไอ้ก่อนที่ท่านจะมาอยู่ที่นี่กับปัจจุบันที่ท่านมาอยู่เนี่ยในเรื่องของ ผลคดีในด้านทางอาชญากรรมเนี่ยมันมียังไงฮะแตกต่างขึ้นเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร
อ๋อเพิ่มขึ้นครับสถิติเพิ่มขึ้น
ครับเอ๊ะส่วนใหญ่เป็นคดีที่เกี่ยวกับประเภทอะไรฮะ
จะเพิ่มขึ้น ก็ลักทรัพย์เยอะ
ลักทรัพย์แล้วฮะที่นี่นะฮะ
ลักทรัพย์นะลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์เริ่มเข้ามา
เริ่มเข้ามา
เนื่องจากประชากรแฝงเข้ามาอยู่เยอะบ้านจัดสรรขึ้นมามีคนก็
ครับ
ลักทรัพย์นี่ไม่ใช่คนไทยนะเป็นแก๊งเวียดนามก็มี
ครับ ครับครับ
เขมรก็มีเข้ามาประเภทปีนเข้าไปบนหลังคาแล้วก็ห้อยตัวมาจากเพดานฝ้าใช่
ครับ ครับเอาแล้วปัญหายาเสพติดที่นี่มีเยอะไหมฮะ
ยาติดเยอะครับเยอะมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะ
ครับ
รุนแรง
ครับ
มีทั้ง เสพทั้งขาย
ครับ ครับ
มีทั้งยิงต่อสู้เจ้าพนักงานเมื่อเดือนที่แล้วก็ยิงตำรวจกองสืบ
ครับ ครับ
สืบสามเข้ามาล่อซื้อในพื้นที่หนองจอก
ครับ ครับ
ตำรวจไล่จับตำรวจก็ไม่กล้ายิง
ครับ
ก็กลัวไปโดนประชาชนมันยิงสวน
ครับ อืมโอ้โหเรื่องนี้ต้อง
ยิงขนาดยิงสู้ตำรวจ
จริงแล้วฮะ
ครับแต่จับได้แล้ว
ครับ
เขาก็คงกลัวความผิดนะ
ครับ อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นภัยค่อนข้างร้ายแรง
มี ร้ายแรงเขามีปืน
ในพื้นที่
พกปืนตลอดแล้วก็นักเรียนตีกัน
นะฮะ ครับ
ก็เยอะ
ครับ
คือโรงเรียนเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่หนองจอก แต่มันเป็นทางผ่าน ก็จะมีนักเรียนก็จะพกอาวุธ เวลาจับอาวุธปืนเนี่ยจับได้ทิ้ง 2-3 กระบอกบนรถเมล์เนี่ยคนเป็นเจอ
ครับ ครับครับ
เด็กเดี๋ยวนี้
ครับเอาแล้วท่านมีวิธีในการที่จะวางแผนบ้างไหมฮะว่าในพื้นที่ยาเสพติดก็มีนะครับเรื่องนักเรียนตีกันก็มีวิธีการปฏิบัติตอนนี้ครับปิดล้อมตรวจค้นอย่างไรหรือว่าตั้ง ด่านตรวจค้นอย่างไรหรือ บ้างไหมครับ
เราจะตั้งด่านถาวร
ครับ
1ด่านแล้วก็ด่านเคลื่อนที่ตามลักษณะพื้นที่ถ้าพื้นที่ไหน
ครับ ครับ
มีปัญหามากเราก็จะเข้าไปตั้งด่านเคลื่อนที่
ครับ ครับ
ปิดล้อมตรวจค้นตอนเช้ามืดเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะ